นี่นะคะ ก็ผู้ที่เขาเสียหายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิง เป็นบ้านทุกคนล้วนเสียสละ ได้รับผลกระทบทั้งหมดและต้องมารื้อมาสร้างใหม่ แต่ทุกคนก็ยินยอมและไม่ได้มีปัญหา ฝั่งนี้คือยินยอมนะคะ ฝั่งนี้คือยินยอม
เลยเต็มที่เลย
เราก็ไม่ได้มีปัญหาทำตามหลวงนะคะ อุทิศให้หลวงยายตุ้ยนะคะ
เอาเลยเต็มที่เต็มที่
ยายตุ้ยนะคะ ก็อุทิศให้หลวงรื้อกันหมดแล้วนะคะฝั่งนี้
ลืมหมดแล้ว
เราจะได้เสร็จเนาะให้จบจบ
ลูกหลานวันข้างหน้าจะได้สบาย
ใช่ยายตุ้ย
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเบอร์สองเบอร์สอง
เยี่ยม เดี๋ยวเบอร์หน้าลงผู้ใหญ่นะคะ รอบหน้าลงผู้ใหญ่
เฮ้
ไม่ได้มอง
โอ้ถ่ายรูปบนปีไปรู้
นี่ต้องถ่ายร้านก็ไปหมดแล้ว ตังค์ก็ไม่มีหมดกระเป๋าแล้ว ไม่มีตังค์ที่จะต่อเติมมาขายของเลย ต้องมาอาศัยร้านบ้านเขาเนี่ย ต้องมาอาศัยบ้านพี่เอ็กซ์ขายของเดือดร้อนมากเลย มีอะไรช่วยผมได้บ้างไหมร้านก็ไปหมดแล้วเหลือแต่เสาครับ หลังคาก็ไม่มี ตังค์ก็ต่อเติมก็ไม่มี มีใครช่วยได้บ้างไหม
โอ้ย
ขอคำปรึกษาหน่อยครับ
เนี่ยต้องมาพึ่ง พลังใบต้องมาพึ่งบ้านยายตุ๋ย ขายของ เสียบิ๊กเอ้ยเสียบิ๊ก
ยังมือเลย
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดันเสามาพี่
ยายตุ๋ยนี่ของยายตุ๋ยคือเสร็จรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
รื้อเสร็จแล้วเหลืออีกตรงนั้น
อ๋อ
อีกเสาอีกต้นหนึ่งค่ะ ถ้าเขาให้รื้ออีกก็จะรื้อให้อีก
ดันมาข้างหน้าแหละพี่
อ๋อค่ะ
สามสี่ต้นเนี่ยเสาสี่ต้นเนี่ยถ้า
เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่ผมสั่ง
ถ้าเขาบอกว่าให้รื้อก็จะรื้อให้อีกจะทำใหม่
ภรรยาตาลื่นนะคะผู้ใหญ่เก่า
ใช่ดันออกมานี่ให้เขาเอาไปหมดเลย
ยายตุ๋ย
แล้วเรา
อ่าเรา
ความเจริญของ
เราก็กระทบเหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าไม่กระทบ
เด็กรุ่นหลัง ก็กระทบทุกคน
กระทบมากเลยพี่ มันไม่เหลืออะไรแล้วพี่เหลือแต่ซากแล้วเนี่ย
กระทบทุกคน
จะกระทบบางคนได้ไหม
ไม่ได้ กระทบกันทุกคนครับ
ใช่กระทบมันมันน้อยกระทบมากมันก็กระทบอ่ะ
ซ้ายขวากันหมดเลย
ไม่ใช่ว่า คนนี้ไม่กระทบมันมีนิดเดียวกระทบแน่นิดเดียวมันไม่ใช่
เออ
กระทบน้อยกระทบมากมันก็คือผลกระทบเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ
ได้
จะมาว่าโอ๊ยของของฉันกระทบเยอะไอ้ที่เอามาทำทีหลังนั่นน่ะ จะกระทบเยอะได้ยังไง
ใจเย็นป้าตุ้ยเดี๋ยวความดันขึ้น
เจ๊ตุ้ยไม่ขึ้น ที่ขึ้นวันนั้นย้อนไม่ได้ไปย้อนไม่ได้ไปบรรจุอธิตะลื่น
เดี๋ยวความดันขึ้นใจเย็นป้าตุ้ย
อ่า
ร้อยเลย
ของเจ้าของเจ้าของบ้าน
ชาวบ้าน ถ้าเป็นเจ้าของบ้านคุณเอาค่าเสียหายไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ที่ของคุณอ่ะ คุณต้องโดนอ่ะ
เออ
ก็เขาบอกแล้วว่าเป็นที่ของหลวงทั้งหมดหลวงไม่ได้อ่า
คุณต้องทำใจอ่ะ อ๋อ งั้นก็ต้องรื้อเลยพี่
กระทบชาวบ้าน เพราะว่าเป็นที่ของหลวงทำในเส้นทางของหลวงเมื่อวานเขาพูดชัดเจน
ใช่เอางั้นก็ต้องรื้อแล้วล่ะ
สรุปแล้วที่เรารื้อคือเราบุกรุกที่ของหลวง
โอ้
เรียนเลย โอ้ยสะดวกสบายเนาะ
ฝั่งนี้โล่งฝั่งนู้นยังไม่โล่งเลย
เอาให้ความคิดเห็นหน่อยครับ คนอาวุโสครับในหมู่บ้านว่าการทำถนนมันเป็นยังไง
ว่า
ให้ความคิดเห็นหน่อยหมอตาเนี่ยหมออาวุโสในหมู่บ้านแล้วเนี่ยใจบุญมากครับ ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน
ก็ความเห็นนะ
บ้านขอความคิดเห็นหน่อย
ความจริงมันน่าจะทำตั้งนานแล้วเนาะถูกไหม
ใช่
มันน่าจะทำตั้งนานแล้ว
จ้ะ
แต่ไม่รู้มันติดขัดอะไรเนาะ
นี่ถึงได้สองข้อจ้ะ
ติดขัดจนคนมาทำบ้านอยู่จนติดถนนจนเขาย้ายเขาคิดจะเป็นของเขาแล้วนะ
อืม
ตาจะถือได้ของก้อน
ใครไม่ยอมนะ
ของอะไรพี่
ก็ต้องยอม
ใครไม่ยอมนะยายตาจะได้บ้านติดถนนสี่เลนเลย
ถนนสี่แยกเลยยายตาดีใจมากน่าจะเอาสักสิบสิบห้าเมตรยายตาจะได้ติดถนน
ได้ถนนติด
ใช่
จะได้ขายลูกชิ้นทีหนึ่ง
ถนนสี่เลนเลย
ใช่เลยหัวตา
เออ
อ๋อจากที่ประชุมเมื่อวานมีความรู้สึกยังไงคะ
ก็
ความคิดเห็น
หดหู่มากครับ
หนหูที่
ที่มันไม่โอเคอ่ะ
<laughs> น้องบิ๊กเสียหายไหม
เสียหายเต็มเลย หน้าบ้านสองตู้เอทีเอ็มก็โดน หน้าวัดก็โดนสาม สิ่งปลูกสร้างห้าครับ แต่อุทิศหมด
แต่อุทิศหมดแล้วมีบ้านเดียวที่มีโฉนดก่อนเขา
ใช่ ตรงนี้เลย
ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ตรงนี้เลย ที่แรกของบ้านขนาดมอญเลยตรงนี้ครับ ที่เป็นตัวตั้งเลยครับ ที่ทุกคนได้โฉนด เอาตรงนี้ไปเลยที่ดินตรงนี้ไปเลย
เอาที่ดินตัวนี้วัดเลย
เราอุทิศแต่เราก็มีผลกระทบต่อบ้านเหมือนกัน สั่นสะเทือนบ้านเหมือนกัน ก็อยากให้ช่วยกันหมดถ้าอยากจะช่วย
ไม่ว่าจะกระทบมากหรือกระทบน้อย เราล้วนได้รับผลกระทบทุกคน
ใช่ ใช่ฐานะทางการเงินเราก็แย่ ทางสังคมเราก็ไม่มี แต่ถ้าจะช่วย
ผู้นำเราก็ไม่ได้เป็น
ผู้นำเราก็ไม่ได้เป็น แต่ถ้าจะช่วยก็ช่วยให้หมด เพราะเราอยู่ในกฎหมายเดียวกัน ใช่ไหมเราเป็นอยู่ใต้กฎหมายเดียวกัน สิทธิมนุษย์เท่าเทียมกันหมดฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ
ก็อยากจะให้การมาเป็นผู้นำช่วยมีความรู้นิดนึง
โอเค เรื่องนี้จัดไปเลย
อ่าควรที่จะเลือกคนที่มีความรู้นิดนึง
ใช่ ขอเลือดร้อยนะครับ ไม่เอาเลือดผสม ขอเลือดร้อย ขอเลือดบ้านขนาดมอญร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คน
ขอผู้นำที่เป็นเลือดร้อยใช่ไหม
เลือดร้อย คนที่มีใจรักบ้านขนาดมอญจริง ๆ มีความเป็นธรรม
พี่สนับสนุนให้บิ๊กต่อเลย
โอเคเลยครับ
เออลงเดี๋ยวพี่เลือก
เดี๋ยวจะมารับใช้พี่น้อง
เดี๋ยวพี่สนับสนุน เออมารับใช้พี่น้องเด็กรุ่นใหม่
เดี๋ยวจะมารับใช้ เดี๋ยวจะมารับ
ผู้ที่มีความคือในความจำเป็นการที่จะมาเป็นผู้นำหนึ่งเราต้อง
เราต้องการเราต้องการคนพัฒนา
เออ เข้ามาพัฒนา
นักพัฒนาหมู่บ้าน
อ่า
เนี่ย ยุคสมัยนี้มันต้องเป็นต้องมีคนนักพัฒนาหมู่บ้านเรา
ใช่
ว่าบ้านเราเสียหายอะไร เราต้องควรเดินถามลูกบ้านว่า มีอะไรเสียหายไหมต้องการอะไรไหมหรือจะให้ผมประสานงานอะไรให้ไหมต้องการช่วยเหลืออะไรไหมเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานที่จะเดินไปประสานงานให้
แล้วมีไหม
ก็ตามสภาพครับ
<laughs>
ก็ดูดูกันเอา ผมก็พูดตามความเป็นจริงเนาะ
คือหนึ่งการเป็นผู้นำหนึ่งต้องเป็นนักพัฒนาสองคุณต้องกว้างไกลด้วยสามสำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะที่ขาดไม่ได้คือความเสียสละ
ใช่ ใช่ ทัศนคติ ใช่
ถ้าคุณไม่สละในของของตัวเองหรือจะอะไรก็แล้วแต่คุณไม่สามารถที่จะมาเป็นผู้นำ
คุณต้องคุณ
ได้ อันนี้พูดจริง ๆเลย
คุณต้องมารับใช้พี่น้องหมู่สี่ครับ ว่าพวกก็ตามกฎหมายตามอะไรก็ อย่างว่าเราต้องดูแลชาวบ้านเราเพราะเราเป็นพ่อบ้าน ใช่ไหมพี่
เราต้องดูแลลูกบ้าน เราต้องมีความ
ใช่ ใช่
เอื้อเฟื้อ มีความเสียสละอะไรพอเสียสละเพื่อส่วนรวมได้เราก็ทำไป
ใช่ ใช่ สิทธิก็ต้องเท่าเทียมกันด้วย เลือกปฏิบัติไม่ได้
ไม่ใช่ว่าการเป็นผู้นำแล้วคุณจะได้สิทธิมากกว่าคนอื่น
ใช่ คุณน่ะต้อง
ชาวบ้านไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีฐานะ ไม่ได้มียศตำแหน่ง
ใช่ ไม่มี ไม่มีฐานะอะไรสักอย่างเลย การเงินก็ไม่มี
ไอ้ที่ยินยอมนี่ไม่มีตำแหน่งสักคนอะ
ไม่มีตำแหน่ง เงินเดือนก็ไม่ได้
อ่า
อันนี้เขามีตำแหน่งเด้อพวกเขาที่ไม่ยอม
เศรษฐกิจก็แย่ เศรษฐกิจก็แย่
ที่เขาไม่เว้นน่ะที่เขาไม่ให้อ่ะ
ไอ้เครียดแล้วก็ต้องมาเครียดอีก
เออ ถามว่าพวกเรามีเงินไหม
เดี๋ยวเบาหวานความดันผมขึ้นอีก
ยายตุ๋ยกระทบไหม
กระทบสิแต่ลื้อไปหมดแล้ว
เออ
ไม่มีใครเลยไม่กระทบ
ถ้าเขาบอกว่าบ้านหลังเล็กบ้านเป็นเพิง ไม่ได้กระทบยายตุ๋ยคิดว่ายังไง
มันมันผลกระทบนั่นมันต้องไม่ว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่มันกระทบมันก็ต้องรื้อไม่ว่าบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
บ้านเล็กเขาไม่มีเงิน
เออขนาดเขาไม่มีเงินเขายังรื้อ
เราไม่ และ
บางคนเขาไปหยิบยื่นนะเขาไปยืมตังค์คนอื่นมาอีกนะพี่
อ่า เออ
เออ
บ้านเล็กๆอ่ะเขาที่เขาการเงินเขาไม่ดีฐานะสังคมเขาก็ไม่ดีเขาต้องไปกู้เงินมาที่จะมารื้อถอนอ่ะใช่ไหมเขาต้องเป็นหนี้สินของเขา แต่ไอ้บางคนเขามีตังค์แล้วน่ะ ก็มีอะไรก็เมตตากันหน่อย ช่วยๆกันหน่อย
เมตเมตตาและเห็นใจ
เมตตาเลยเห็นใจเด็กตัวดำๆจนๆบ้าง
เด็กขายทาน
เด็กขายถ่านครับ
เอ่อสนับสนุนให้เป็นผู้นำในอนาคต
โอ้โหเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนไปจัดแน่นอน
เดี๋ยวถังออกมาไว้ข้างนอก
อ๋อ ได้ยินว่าหกแปดใช่ไหมเมื่อวานให้พี่หนึ่งหมื่นใช่ไหม
หกแปด เออให้ให้คนละหนึ่งหมื่นเลย
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์หกแปด
เนี่ยบิ๊กก็ไม่เหลือร้านต้องมาขอใช้พื้นที่ยายตุ๋ยยายตุ๋ยก็รื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เนี่ย ผมต้องมาใช้พื้นที่ของป้าตุ๋ยเนี่ย
เราก็เสียสละเดี๋ยวเราก็
ใช่
ทำใหม่เนาะ
เราบ้านเดียวกันเราต้องช่วยดูแลกันพี่
เออ
ไม่ต้องลื้อไม่ต้องลื้อไม่ต้องลื้อ
ไม่ต้องรื้อแหละ
เดี๋ยวเขาลื้อให้
นี่ขนาดไม่มีผัวทำให้กินยังเลอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลื้อให้คุยแล้ว
ดูบิ๊กนะคะ เรียบร้อย นู่นอีกหนึ่งหลัง
พาไปดูไอ้สวนสวนมะเขือด้วยพี่
นะคะ
สวนมะเขือดีกว่าไม่ใช่สวนพริกว่าเด็กเอ็กซ์นะ
เขาลงพื้นที่แล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมกันขยับขยายถนนนะคะ ก็อะไรพอช่วยเหลือรื้อถอนกันได้ก็รื้อถอนนะคะ เราจะได้เสร็จกันไวๆจะได้มีถนนใช้เพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องนะคะ
นี่หน้าบ้าน
ก็เส้นทางถนนขนาดมอญเริ่มทำแล้ว สู้ๆกันต่อไปพ่อแม่พี่น้อง เพื่อความเจริญของหมู่บ้านเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ทุบบ้านรื้อบ้านนะคะ ก็ตามนี้สภาพอย่างที่เห็น รีบทำจะได้รีบเสร็จเอาทุบนะคะ ทุบ.